มาสวัสดีเพื่อนตกปลาครับเช้านี้เดี๋ยวพามาตีชะโดจิบเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งกะโลครับ อากาศมันหนาวนะปลาน้อยขึ้นลอยเต็มเลย ชะโดก็มารอกินลูกปลาเนี่ยครับเดี๋ยวมาลองดูกัน ขึ้นเห็นตัวเลย โอ้โหอะไรวะ ไม่ค่อยโตนะครับ ไม่ค่อยโตนะครับเดี๋ยว อยู่ อยู่ จิบปุ๊บก็โดนปั๊บอะ เช้านี้จิบดีมากนะครับแต่ว่าไม่ค่อยโตเท่าไหร่วันนี้ อ่ะผลงานเหยื่อตัวนี้สแลชเบส เอส ที ครับฝากงานด้วยกับปลาจิบนะครับสวยงามมากๆตีดักหน้าสักห้าสิบเซนนะครับ ถ้า ตีแม่นนี่มีเปอร์เซ็นต์ได้ตัวสูงไปฝากงานด้วยครับผม ไปเดี๋ยวตามดูกันต่อครับ ตัวที่สองมาแล้ว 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 โอ้โห จิบเป็นโดนครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับ อืมดิ้นจังเลย อ่ะ เหมือนเดิมครับผม สแลชเบส เอส ที ครับ ฝากไว้ด้วยกับเหยื่อตัวใหม่นะ ของค่าย King Fox กับป๋าจิบโคตรเด็ดบอกเลย ไปจะตามดูกันต่อ